ถ้าคุณเกิดในวันจันทร์คุณห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาดค่ะ เพราะคลิปนี้พลังงานดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์คือดีมาก ได้บารมีจากท้าวเวสสุวรรณนะคะ
Wow.
ให้คุณหาเวลาไปกราบสักการะบูชาถวายดอกกุหลาบท่านหน่อย ช่วงนี้จะหยิบจับอะไรก็เฮงก็ปังเป็นเงินเป็นทองนำพาความสำเร็จ อาจจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจากครูบาอาจารย์ด้วย มีความสุขสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะ ในครอบครัว บางท่านอาจจะมีสมาชิกใหม่ รถใหม่ บุตรใหม่บริวารใหม่เกิดขึ้น ลูกน้องใหม่เกิดขึ้นนะคะ การงานประสบความสำเร็จดี การเงินคล่องตัวดีนะคะสำหรับชาววันจันทร์ อย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายไว้ บารมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ พิมพ์ได้เลยสำหรับในเรื่องของความรัก ช่วงนี้เสน่ห์แรงเกินต้านสำหรับคนที่มีครอบครัว ต้องระวัง มีใครมาแทรกกลางระหว่างความรัก หาเวลาเคลียร์ใจ ปรับความเข้าใจกันหน่อย หาเวลาพักผ่อนหย่อนใจหน่อยจะดี ส่วนคนที่ยังโสด มีดวงความรักเข้ามานะ เป็น puppy love นะคะ ไลฟ์สไตล์ใกล้เคียง ทำให้คุณนะคะ รู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้น บุญเสริมดวงให้ทำบุญเกี่ยวกับลูกหลานบริวารในบ้านนะคะ เสริมดวงชะตาดีในช่วงนี้ค่ะ
เปิดดวงได้ที่